ต่อกันที่หนุ่มจังหวัดสตูลครับโอนเงินสด 50,000 บาทครับแล้วก็ผ่านธนาคารชื่อดังด้วยนะครับหลังพ้นไป 1 วันครับธนาคารแจ้งกลับมาว่ายอดหายอีก 16,000 บาท ต้องมาชำระเพิ่ม หากไม่มาถือว่าฉ้อฉลและก็โกงธนาคาร หนุ่มจังหวัดสตูลก็เลยอ้างนะครับว่าถูกใส่ความจึงร้องเรียนกับสื่อเพื่อเตือนสติประชาชน และก็เป็นอุทาหรณ์ครับผู้สื่อข่าวรายงานจากจังหวัดสตูลนะครับว่านายอานนท์จวนใหม่ครับอายุ 26 ปี ชาวบ้านอำเภอละงูจังหวัดสตูลครับได้ร้องผ่านสื่อมวลชน แล้วก็ได้แชร์ประสบการณ์ที่เจอมาครับเกี่ยวกับการโอนเงินไปยังบัญชี กับธนาคารชื่อดังในห้างเทสโก้โลตัสอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลนะครับเพื่อเป็นอุทาหรณ์แก่คนที่ชอบเบิกเงินสดเป็นจำนวนมากๆทีละเกือบแสนบาท แล้วก็ทำการโอนเงินเข้าอีกบัญชี สุดท้ายกระบวนการโอนตรวจนับเสร็จสิ้น และพออีกวันครับกลับได้รับการแจ้งว่าเงินที่ทำการโอนขาดหายไปหมื่นกว่าบาท ให้เร่งนำเงินมาชดใช้ ซึ่งนายอานนท์นะครับก็ได้โพสต์ลง Facebook ส่วนตัวครับโดยระบุว่าฝากเตือนเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ใช้บริการแล้วก็ที่กำลังจะใช้บริการตนเจอมากับตัว โดยเมื่อวันที่ 30 มกราคมนะครับตนได้ไปทำธุรกรรมที่ธนาคารดังกล่าวครับ โดยการถอนเงินจากบัญชีจำนวน 67,000 บาท และหลังจากนั้นนะครับตนก็ได้นำเงินจากที่ถอนโอนไปฝากอีกบัญชีหนึ่ง ซึ่งเป็นของธนาคารกรุงไทยเช่นกันนะครับ โดยจำนวนเงิน 50,000 บาท ก่อนยื่นเงินให้พนักงานธนาคาร ตนได้นับเงินที่หน้าเคาน์เตอร์ และก็ทำการนับซึ่งเป็นกองละ10,000 บาทจำนวน 5 กอง และได้ส่งต่อให้คนอีกคนนะครับช่วยนับ แล้วก็ว่าครบจำนวนหรือไม่ จากนั้นครับก็ยื่นให้พนักงานเพื่อนับตรวจสอบ แล้วว่าเงินก็ครบตามนั้น ซึ่งเจ้าหน้าที่พนักงานของธนาคารเนี่ยนะครับก็รับเงินแล้วก็นับทีละใบด้วย หลังจากนั้นก็ยังเอาไปใส่เครื่องนับเงินอีกเพื่อความถูกต้อง ซึ่งพนักงานสาวก็ยังถามเขาด้วยนะครับว่า 50,000 บาทถ้วนนะ
ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะคุณอานนท์ก็เล่าให้ฟังต่อบอกว่าหลังจากผ่านไป1วันนะคะตัวเองก็ได้รับโทรศัพท์จากพนักงานธนาคารกรุงไทยสาขาเทสโก้โลตัสตูลนะคะบอกว่าให้นำเงินจำนวน 16,000 บาทมาชำระเพิ่มเพราะว่าทางธนาคารนั้นได้ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดนะคะบอกว่าทางคุณอานนท์นั้นฉ้อฉลแล้วก็โกงเงินธนาคารและให้เดินทางมาธนาคารเพื่อแสดงความรับผิดชอบด้วยขณะที่ทางฝ่ายของนายพสุดีบุญรัตน์นะคะผู้จัดการธนาคารกรุงไทยสาขาเทสโก้โลตัสตูลก็บอกนะคะว่าเจ้าตัวแล้วก็ น้าอีกคนนั้นมีพิรุธนะคะจากการตรวจสอบในกล้องวงจรปิดของธนาคารซึ่งบอกว่ามีการนับเงินเป็นกองแล้วก็แต่ละกองนั้นมีเงินแค่6ใบแล้วก็จากในกล้องวงจรปิดนะคะก็บอกว่าคุณอานนท์นั้นได้นำเอาเงินส่วนที่เหลือที่โกงใส่กระเป๋าด้วยอันนี้เป็นคำพูดนะคะของทางผู้จัดการแบงค์ซึ่งเขาบอกว่าทำการแบบกลโกงน่าสงสัยที่สุด ตนเองเลยอธิบายและถามว่าเบิกเงินมาจำนวน 67,000 บาท และฝากไปให้ญาติจำนวน 50,000 บาท จะเหลือเงินอีก 17,000 บาท ซึ่งไม่แปลกนะคะที่ตนเองนั้นจะเก็บใส่กระเป๋า ก่อนที่จะนำเงินจำนวน 50,000 บาทไปฝากกับเจ้าหน้าที่ โดยตนเองก็นับเงินเรียบร้อย และส่งให้พนักงานธนาคาร และพนักงานก็รับเงินและนับเงินด้วยตนเอง แถมยังนำเงินนั้นใส่เครื่องนับอีกครั้งด้วยนะคะ แล้วพนักงานก็ยังพูดกับตนเองว่าฝากครบ 50,000 บาทถ้วนนะ และทางธนาคารก็ออกใบเสร็จการโอนเรียบร้อย และพร้อมลายเซ็นของเจ้าหน้าที่ธนาคาร ซึ่งตนเองนั้นมีหลักฐานเรียบร้อยถูกต้อง แล้วทางธนาคารนั้นจะมากล่าวหาตนเองลอยๆ แบบนี้ได้อย่างไรนะคะ
เมื่อเกิดเหตุนะครับตนก็ได้ถามว่าพนักงานคุณนับเงินกับมือด้วยใช่ไหมเครื่องนับเงินก็ยืนยันว่าตรงตามจำนวนใช่ไหมทางผู้จัดการธนาคารก็ตอบว่าพนักงานของทางเราอาจจะมึนๆตอนนับเงินเลยไม่รู้ว่าเงินขาดส่วนเครื่องนับเงินเครื่องนั้นมันไม่ค่อยดีสรุปคือทางธนาคารจะให้ตนผิดท่าเดียวเลยใช่ไหมทั้งนี้ทางนายอานนท์พร้อมกับญาติพี่น้องนะครับก็ได้เดินทางไปพบกับทางพลตำรวจตรีทิติกิจรุ่งโรจน์ผู้กำกับการสถานีตำรวจควนโดนซึ่งได้เดินทางไปปรึกษาผู้กำกับนะครับว่าควรทำอย่างไรจะมีการแจ้งความดำเนินคดีหรือเปล่าโดยทางผู้กำกับเปิดเผยนะครับว่าตนเองพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเดินทางไปที่ทางธนาคารเพื่อดูกล้องวงจรปิดว่านายอานนท์นั้นมีพิรุธต้องสงสัยหรือเปล่าในขั้นตอนการนับเงินจำนวนมากแต่เมื่อไปดูก็พบว่ากล้องวงจรปิดนั้นไม่ค่อยชัดมากนักครับจึงทำให้มีการนัดพูดคุยกันใหม่อีกครั้ง